สวัสดีครับ อยู่กับกฎแปลกๆในคืนล้างบาปตอนตีสามถ้าหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้อีกฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วคลิปหน้าถ้าอยากให้พวกผมทำกฎแปลกๆอะไรอีกนั้น ช่วยกันคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ Official
เดี๋ยวมาเร็วมาเร็วเฮ้ยฉันบอกนายเลยนะว่าวันเนี้ยเราต้องซื้อของเข้าบ้านเพราะวันเนี้ยเราห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดนะรู้ไหมว่ามันมันคือคืนอะไร
มันก็คือคืน
ล้างบาปไม่ใช่คือล้างบาปคือสามเดือนหน้าหนูเดือนหนูหลายเดือนเลยตุลาสุกสามอะแต่วันเนี้ยเป็นวันคืนล้างบาปนะเข้าใจเขาว่าคืนล้างบาปไหมคืนล้างบาปก็จะเป็นคืนที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ภายในสิบสองชั่วโมงเพราะว่าจะเป็นคืนที่ไม่มีผิดกฎหมายทำการทำการขโมยของก็ได้ขึ้นบ้านใครก็ได้เข้าบ้านใครก็ไม่ผิดกฎหมายจะฆ่าใครก็ได้ทั้งหมดเลยประมาณเนี้ย
ศุกร์สิบสาม เอาเหรอ อาจจะมีแค่ในหนังก็เลยแต่มีมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เขาบอกว่าคืนนี้เห็นเขาเล่ากันว่าคืนนี้แหละจะเป็นคืนที่แต่ฉันว่าไม่น่าเป็นคนทำหรอกมั้งนายคิดว่าไงนะฉันว่าฉันฉันว่าไงนะนายคิดว่าไง
ฉัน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 ก็ฉันก็ว่ากันแหละไม่ได้มีการทำแต่ละ
เออมันคงไม่มีใครมาทำหรอกมั้งคืนล้างบาปเหมือนหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าตาม
ใช่ ถ้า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 มันก็ไปชั้นอย่างเงี้ยอืม
ถ้าตามหลักที่เขาเล่ากันแล้วต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคืนนี้แหละเป็นคืนที่เป็นคืนล้างบาปก็เหมือนฮาโลวีนนะนั่นก็ไม่เห็นมีผีเลยใช่ไหมก็มีแค่แบบคนแต่งตัวเนาะ
อืมก็มัน คนทางนั้นแหละ
เออฉันว่างั้นแหละแต่ว่าฉันอุตส่าห์ฉันเตรียมของมาแล้วอ่ะฉันก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะดูหนังกันทั้งคืนเลยนะ
ซื้อ ซื้อตุซื้อตุนไว้เลยซื้อตุนไว้เลย
อ่าใช่เพราะคิดว่าคืนนี้จะออกจากบ้านไม่ได้แต่กลัวเหมือนกันก็มีขนมปังมีเอาเนื้อหมูมีเอ่อเนื้อวัวแล้วก็มีสเต็กนะโอ้ยเนื้อแกะผู้ผิดเออ
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ในทั้งคืนอยู่ในทั้งคืนชิวชิวชิว
ใช่ทั้งคืนทั้งคืนโอเคไปกันกินกันเถอะ มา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 
ได้เลย อืมมาซอยจุซอยจุแซ่บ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 
นี่เมเปิลด้วย ซอจูอะไรเนื้อสุกไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
โอ้ยอิ่มแล้วเว้ยเชียร์ไป
โอ้ยอิ่มแบบพูดแบบโอ้
ใช่อิ่มแบบอิ่มมากๆอ่ะเพราะงั้นนอนกันเถอะเพื่อนเห็นไหมฉันบอกแล้วคืนนี้ไม่มีอะไรนี่ตีสองแล้วนะอีกชั่วโมงตีสามเอ้ยอีกยี่สิบนาทีตีสามงั้นฉันนอนแล้วนะเจอกันโอ
เออ โอ้ชิวชิว เจอกั้นเลยเข้าห้องน้ำก่อน
ย อิ่มชะมัดเลยอิ่มชะมัดเลยเฮ้ยนายปิดคอมด้วยเฟซนายเด้งน่ะไปปิดคอม
โอ้ยปิดปิดกันได้ปิดกันได้
เออปิดหน่อยดิเพื่อนเออเจอกันเจอกัน
เจอกัน
เอ้ยนอนก่อนแล้ว โอ้ช่วยด้วยย่า เฮ้ยเสียงใครฮะเคียร์ตื่นแล้วโอ้ยมันหลับอยู่อีกหลับลึกด้วยหมอนี่ เสียงใครอะ เฮ้ยใครอะ คือเดินไปแล้วถือมีดด้วยใครวะน่ะ เฮ้ยมีคนตายหน้าบ้านด้วยแย่แล้วเขาโดนแทงโอ้ยเลือดกระฉูดเต็มหน้าบ้านเราเลยสมุดอะไรวะเนี่ย คุณลุงครับ คุณลุงครับโอ้โหไม่รอดแล้วชิบหายแล้ว เกียร์ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเปิดตัวไม่ได้
อืม อะอะไร
ตื่น มีมีมีคนตายอยู่หน้าบ้านมาดูเร็วมาเร็ว
ใครตายในบ้าเปล่ามันมีอะไร
มาดูเร็วเฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไร
เออแบบฟังฟังฉันมีคนแทงกันหน้าบ้านแต่เหมือนโจรคนเมื่อกี้มันน่าจะเก็บศพไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวแล้วอุบัติเหตุเหรอหรือว่าฆาตกรรม
ป่ะ
คือมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าแบบเหตุฆาตกรรม
เออ มันคือฆาตกรรมแน่นอนเพื่อนแต่ว่าฉันจำได้ว่ามันมีศพตรงนี้จริงนะเฮ้ย
แจ้งแจ้งตำรวจ
เสียงใครกรีดร้องอ่ะอุ้ย
แจ้งแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจก่อนแซมมี่แจ้งตำรวจ
ไม่รู้เสียงกรีดตำรวจไม่รับเรื่องเพื่อนเพราะว่านี่มันคืนล้างบาป
อาจจะเป็นอาจจะเป็นแค่แบบเหตุฆาตกรรมก็ได้อาจจะไม่ใช่
ได้ไปเปิดในเน็ตไปเปิดในเน็ตไปเปิดในเฟซด่วนเลยเร็วๆลองเปิดหน้าเฟซหน่อยดิ
เปิด
เร็วๆเร็วๆมันมีข่าวอะไรในนี้ไหม
นี่โอ้โห
อะไร
มันมันมีคลิปแบบเต็มอยู่เต็มยูทูบเลยเนี่ยโอ้
YouTube ทั้ง Facebook ใช่ปะฉันบอกแล้วว่าคืนนี้มันคืนล้างบาปจริงด้วยแสดงว่ามีคนทำตามจริงๆเว้ย
ใช่ โอ
โอ้โห้
my god
ฉันลองหามาดิเฮ้ยของฉันก็มีว่ะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยขึ้นฟีดไนท์ด้วยแหละ
มี มีคนมีคนกินคนกันเองด้วยโอ้โห
โอเค แซมมี่เราไม่ควรออกไปไหนเราควรอยู่ในบ้านตลอดไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันได้หนังสือเล่มนี้มาจากคุณลุงคนเมื่อกี้ที่เขานอนอยู่หน้าบ้านเราอะล็อกประตูนายไปล็อกประตูก่อนเดี๋ยวฉันอ่านให้ฟัง
โอเค
กฎข้อที่หนึ่งหากได้ยินเสียงประกาศของเมืองนั่นคือสัญญาณของการเริ่มคืนล้างบาปขอให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปให้ได้หากทำตามสมุดเล่มนี้ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีคือเสียงประกาศแจ้งเตือนหรอเฮ้ยเสียงนี้หรอเฮีย
ไหน
ได้ยินไหมลองฟังดี
เออเออได้ยินอยู่
รายงานถึงประชาชนในเมืองคืนล้างบาปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วขอให้ประชาชนทุกคนที่อยู่ในบ้านล็อกบ้านล็อกหน้าต่างให้เรียบร้อยและอย่าได้ไปออกนอกบ้านเด็ดขาดเราจะรีบจัดการสถานการณ์ในตอนนี้ให้เร็วที่สุดขอบคุณครับ นั่นไงเสียงประกาศดีไหมเนี่ย
ฉันฉันล็อกฉันล็อกหมดแล้วฉันล็อกหมดทุกบ้านแล้ว
โอ้ยดีมากดีมากเขาบอกให้ล็อกหน้าต่างล็อกประตูบ้านให้หมดเลยอ่ะ
ล็อกหลังบ้านหรือล็อกบ้าน
เอาอย่างนี้ไม่ยังไม่ล็อกเลยเนี่ย ห้องห้องเก็บของเนี่ย
ไหนห้องเก็บของไหน
ต้องต้องล็อกไหมอ่ะล็อกด้วยแล้วกันเอาอยู่ล็อกไม่ได้ต้องล็อกจากข้างใน
ล็อกล็อกเผื่อล็อกเผื่อไว้ก่อนล็อกเผื่อไว้ก่อน
เฮ้ยแต่ว่ามันมีสมุดอ่านหน้าต่อไปด้วยเพื่อนในเขียนเรื่องเนี้ยเฮ้ยแต่ว่ามันมันเหมือนกับสิ่งที่ที่เขาเขาเขียนมาหมดเลยนะกฎข้อที่สอง
ไหน ไหน อ่า
หากในกรณีที่โดนบุกรุกบ้านขอให้พวกคุณหาที่แอบและซ่อนตัวไปก่อนในกรณีที่เลวร้ายที่สุดพวกคุณสามารถจัดการกับสถานการณ์นั้นโดยการสู้กลับได้คืออะไรอ่ะ
แล้วพวกกูจะไปสู้กับยังไงถ้าอีกฝ่ายมีอาวุธอ่ะ
นั่นดิโอ้ยเฟซดังอีกแล้ว
โอ้
อุ้ยเฮ้ย
โอ้เราฟีดชื่อไม่หยุดเลยอ่ะ
ใครใครใครเคลี้ยงหินเข้ากระจกมาลองออกไปดูนะ
โอเค
โอเคกระจกบ้านเราแตกเพื่อนมีคนเคลี้ยงหินออกมาเนี่ยเห็นไหม
แล้ว ที่นี่ไม่มีคนอยู่ครับ
อุ้ยใครวะเนี่ย เสียงใครอะเสียงใครอะ
มา
เอาเอาไฟมาเอาไฟมาเอาไฟมา
แซมมี่แซมมี่แซมมี่ไฟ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 
มาจากหลังบ้านหรือเปล่าฉันได้ยินอะ
ใช่หลังบ้านปะ
ใช่ไหม
เฮ้ยแซมมี่นี่เห็นปะ
เจอเหรอ
นายแต่แต่ตรงมันจะเปิดประตูเลยมันยินเสียง
มองไม่เห็นอะ
มันเดินมันมันเดินผ่านอยู่วะ
โอ้ใช่เห็นแล้วใช่เหรอไม่กินไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมคะ
เอาไงดีอะ
จะล็อกประตูแล้วมันจะเข้าได้ปะวะ
ถ้าไม่ยอมเปิดฉันจะเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาเอาไงดีอะ
แซมมี่เข้าเก็บของ แล้วเออเงียบไว้เงียบไว้เงียบเงียบ
แต่มันออกไม่ได้นะเพื่อนเขาบอกให้เราสู้กลับได้แต่บ้านเราไม่มีอาวุธเลยมีดฉันยังไม่ซื้อเลยมีดฉันเพิ่งทิ้งไปมาก่อน
อุ้ย
เออฉันได้กลิ่นของเนื้อคน ชอบเป็นพวกไอ้พวกกินคนแน่เลย
ไอ้ผู้ที่แบบรอที่แบบรอวันนี้เพื่อจะกินเนื้อคนเหรอโอ้โหอย่างกับแวมไพร์
ใช่ นั่นแหละมันนั่นแหละพวกนั้นแหละ อยู่ไหนเตียงยังนุ่มๆอยู่เลยแฮะ
อุ้ย
มันเข้าไปมันเข้าไปในห้องนอนเรา
มันให้มันเอาของไปแล้วมันจะออกไปข้างนอกปะวะ
เฮ้ยมันอยู่ในห้องเราจังหวะนี้เราออกเลยไหม
ออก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 เนี่ย ออกออกไปออกไปหลังบ้านก่อนเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนถ้าเราไปข้างนอกตอนนี้เรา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 จะโดนคนอื่นฆ่า
ไปไปไปอยู่ในห้อง อยู่ในห้อง เอามามามาเออเป็นไปได้เป็นไปได้
เรา
เออหรืออยู่ในห้องเก็บของอ้า ไปแล้วแล้วแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วอ้า
ไปไหนไปไหนไปไหน
หนีเพื่อนหนีปีเข้ามา
หนีไปไหน
ปีเข้ามา จะไปไหนแม่หนุ่มน้อย
หนีบ้านใคร ไม่มีไม่มีใครหลบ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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าโดนฉันแน่ เดี๋ยวปีรั้วปีรั้ว
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ผมผมมันปีไม่ได้มันแก่กว่าเรามันแก่กว่าเราบ้านบ้านใครอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่รู้ว่าใครเพื่อนเข้ามาก่อนเถอะไปเร็วขึ้นมา
อุ้ยวู้ โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
แอบอยู่แอบอยู่
โอ้ยเกือบตายเพื่อน
แล้วแล้ว
เกือบตายจริงๆเลยอะ
แล้วเรามาบุกรุกบ้านเลยเราจะไม่โดนฆ่าได้เหรอ
เออเป็นไปได้ว่ะเพราะส่วนใหญ่เขาต้องปกป้องตัวเองแต่ว่าบ้านนี้ไม่น่ามีคนหรือเปล่าหรือเขาไปเขาไปเล่นคืนล้างบาปเหมือนกันเขาเลยไม่อยู่บ้าน
เออเขาจะไปเล่นเขาเขาเรียกสิ่งนั้นว่าเล่นกันเหรอ
โอ้เป็นไปได้ละมั้งเอาไงดีวะเนี่ย ฉันว่าถ้าเราลองอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉันว่าไม่มีอะไรแน่เลยฉันลองอ่านกฎต่อไปแล้วกันนะ กฎข้อที่สามถ้าเจอผู้บุกรุกที่คุณไม่สามารถสู้ได้แน่ๆพวกคุณสามารถไปหลบที่บ้านอื่นได้แต่พวกคุณจะอาจจะโดนมองว่าเป็นผู้บุกรุกแทนของเจ้าของบ้านหลังนั้นนั้นเหมือนกันอ๋อโปรดระวังทุกในการกระทำของคุณก็คือ
โอ้
ถ้าเราไปบุกรุกบ้านเขาเขาก็จะมองเราเป็นโจรเขาอาจจะฆ่าเราได้เหมือนกันเพราะเขาคิดว่าเราน่าจะไว้ใจไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเราบุกรุกบ้านเขาถึงมันจะเป็นแบบผิดกฎหมายเขาอาจจะเหมือนเราก็ได้ที่แบบเป็นผู้บริสุทธิ์
เสียงใครอยู่ชั้นสองเนี่ย เฮ้ยเกียร์ โอเคดีเพื่อน
ถ้าพี่ถ้ามันมาปุ๊บเราเปิดประตูประตูข้างล่างไหมกระโดดลงนะ
นายนายนำแล้วกันนะ
โอเคมันจะขึ้นมายังอะ
ไม่รู้ กินนม มาฮ่าฮ่า ครับไปเร็วไปเร็ว
แม่วิ่ง
เออเออเออไปไหน
ไปแล้วนะแม่
ไปไหนเราจะไปไหน
ไม่รู้วิ่งไปก่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งกลางถนนเดี๋ยวโดนฆ่าไอ้วิ่งมุมหน่อย
ล้อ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 
วิ่งเร็วเพื่อนวิ่งเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้ยฝนมันก็ตกเป็นใจมากเลยครับมาตามมาแล้ว
มาตามมาอยู่เลยนะนี่ อย่าตามมานะ
เฮ้ย ถ้าฆ่าแกได้ฉันจะไกลไกลกินเนื้อเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ผมไอผมเกินแล้วครับ
ใช่แต่ไม่ได้ไหนนี่นี่นี่
เอาผมอยู่ไหนเนี่ย บ้านไหนบ้านนี้เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่พี่ไปก่อนพี่ไปก่อน
โอ้ยจะว่าบ้านนี้ไม่ปลอดภัยเพื่อนเอาสลัดสลัดหลุดมาในพ้นก่อนเร็ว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 
โอเคโอเคโอเคแต่รู้ยังไหมรู้ยังไหม
รู้ใหญ่ๆรู้อะไรรู้อะไร
นี่ไม่ลบตรงนี้
จะชุบแอบตรงนี้เหรอ
เราดูสถานการณ์
มันจะเนียนจริงเหรอ ไปไหนแล้วแฮะ คิดว่าเราเราน่าจะพ้นมาแล้วนะเพื่อน
งั้นเราเราเราวิ่งไปก่อนไหมถ้าว่าอยู่ตรงนี้นานเดี๋ยวมันหาเราเจอ
มาตาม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 มา โอ้ยฝนตกเป็นใจมากเลยไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยวันนี้มันอะไรวะเนี่ย
ไปเร็ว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 
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแถวนี้มันย่านย่านหมู่บ้านร้างไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาหมู่ไอหมู่บ้านนี้นี่บ้านที่แบบ
นี่ไง หมู่บ้านห้ามเข้าหมู่บ้านร้าง
เจ๊งเซ็งเซ็งอ่ะไม่บอกนี้พวกกูเข้าได้พวกกูเข้าได้
ไปเร็วไปเร็วเข้ามา เออไปไปไปเข้าได้คงไม่มีใครอยู่หรอกมั้งนะ
ไม่มีหรอกใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยบ้านบ้านซ้ายแล้วกันเพื่อนไปเฮ้ย
โอเคโอเค
ฮึบ
ทางทางเข้าไม่ได้นี่
อุ้ย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ยังมีหัวหัวกะโหลกด้วยไหมน่าจะเป็นแค่โชว์มั้งไปเร็วเพื่อนหาทางเข้าเร็ว
หลังบ้านหลังบ้าน หลังนี้
โอ้ยฉันขอพักหน่อยเถอะฉันวิ่งมาเหนื่อยมากเลยว่ะ
ฉันฉันอยากฉันอยากพักแล้วฉันอยากนั่งแล้วอ่ะเฮ้ยไงทางประตูเปิด
ใช่ ไปเข้าไปเข้าไปสวย
โอ้
โอ้ย
เรารอดแล้วใช่ไหม
ฉันว่าน่าจะน่าจะรอดจากพวกโรคจิตอุ้ยอุ้ยเสียงปืนดังเต็มเลยอ่ะเออตอนที่เราวิ่งมาฉันได้ยินแต่เสียงปืนแบบยิงกันเสียงระเบิดเสียง
อุ้ย ใช่เสียงกรี เสียงเสียงกรีดร้องเสียงแบบ
เหมือนเออ
ทุกทุกอย่างที่มันไม่ควรได้ยินอ่ะ
สงครามนี่มีคนร้องอีกแล้วอ่ะสงครามนี่มันคือล้างบาปจริงด้วยป่ะเคีย
นี่นี่ เราฝันใช่ไหมสมิ
ไม่ใช่ฝันเพื่อนของจริงเว้ยฉันบอกเลย
โอ้ไม่ฝัน
แล้วมันมีเก้าอี้นั่งเลยเว้ย โอ้ยฉันนั่งพักก่อนแล้วกันโอ้ย
โอ้ฉันฉันนั่งด้วย
โอ้ยไฟฉันหายไปไหนอ่ะฉันขอใหม่หน่อยโอ้ยฉันบอกเลยนะว่าคืนนี้เป็นคืนที่แย่สุดอ่ะมันหมดมันจะหมดกี่โมงนะสิบสองชั่วโมงเหรอมันเริ่มตอนเที่ยงคืนใช่ไหมหมดเที่ยงวันเลยเหรอเนี่ย
นี่ น่า น่าน่าจะ น่าจะ รุ่งเช้าหรือก็เที่ยงวันเลยมั้ง
เออใช่โอ้ยอย่างเหนื่อยเลยนายไปไหนอะหาอะไรกินเหรอ
ฉันเราจะเดินดูรอบๆก่อนนะเผื่อมันมีคนอยู่เราจะได้ไม่โดนเขาฆ่า
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันว่าฉันเดินดูสำรวจเหมือนกันเฮ้ยนี่ห้องอะไรวะเนี่ยเตียงนอนนี่ก็นุ่มเหลือเกินโอ้ยแต่นอนยังไงนอนเหมือนผีเลยอะนอนแบบลงศพคนอะเคียอะไร
แซมมี่ ประตูมันปิด
ไหน เอ้าชิบหายแล้วแล้วหลอกไงอะ
ประตูมันปิด ไม่ไม่มีทางออกด้วยมันไม่มีทางออกเลย้
เอ ยช่วยใครก็ไม่ได้อีก
ช่วยช่วยไม่ได้ไม่มีไม่มีใครมาช่วยเราแซมมี่
อุ้ยฉันไม่ชอบหัวกะโหลกอันนี้เลยว่ะมันเห็นแล้วแบบหงุดหงิดมาก
มันมันเหมือนของจริงเลยอะ
เฮ้ยเสียงเท้าใครเดินในบ้านเราอะ
เสียงเท้าฉันหรือเปล่า
ข้างหลัง ข้างหลัง อะไรอะโอ้ย
ใครอะ
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
อย่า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 ใครใครใคร
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้นขบวนขึ้นขบวนขึ้นขบวนโอ้โหห้องเต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นอยู่มีทางออกไหมวะ
เข้ามาทางนี้บ้า
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
เข้ามาเฮีย
โอ้โห
ผีฉันเห็นผี
ไม่ห้อง มาแล้ว ฉันก็เห็นฉันเห็นมันใน
ดูเสียงเสียงหลอนมาดิมันแบบหูใส่เราอะเสียงผีอะเอาเดี๋ยววะ
พวกผมก็เป็นผีเหมือนกันพวกผมก็เป็นผีอยู่เราเป็นผี
ผีบ้าอะไรอะคนเราอะ
เราต้องหลอกมันไงเพื่อมันคิดว่าเราเป็นผีมันจะได้ผีพวกเดียวกัน
สมุดนี้ช่วยได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้จู
มาห้องเราไปล็อกที่ไปล็อกที่ไปล็อกที่ล็อกก่อน
เดี๋ยวมันเป็นผีมันทะลุได้ปะวะ
ไม่หรอกคิดมากผีบ้าอะไรจะรู้ได้นั่นไม่ได้หนัง
โอเค โอเค เออมันทะลุไม่ได้จริงแล้วมันจ้องได้อย่างเดียววาย
แม่งเอ้ยทั้งผีทั้งคนทั้งปืนทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
ฉัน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 ว่าเราควรย้ายบ้านสักทีว่ะเราเราต้องออกจากที่นี่
ย้าย ย้ายประเทศ
ใช่เราต้องย้ายประเทศ
ใช่เราควรย้ายประเทศเลย เอาไงดีน่าจะเอาไงต่อดี
เอาไงดี เราเราต้องหากุญแจแซมมี่เราลองมีป่าวะในชั้นหนังสือไม่มี
อ๋อหากุญแจออกจากนี่เหรอ
ใช่เราต้องหากุญแจไปเปิดประตูแล้วออกไปจากที่นี่
อ๋อได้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 
ไปที่ไหนก็ตายเลยไม่อยากฉันอยากฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
ช่วยกันหาแล้ว อุ้ยไปแล้วเพื่อนถ้าเราไม่หาตอนนี้ถ้าเราเอามาแต่กลัวเนี่ยเราก็จะไม่ได้ออกนะสูงไม่ว่าถ้าสมมุติเราโดดลงไปขาหักแน่เลยว่ะเพื่อน
อ๋อ ใช่เอาไงดีวะ
เร็วช่วยหาเร็วช่วยหากุญแจก่อนกุญแจ
ปกตินะเก็บกุญแจไว้ที่ไหนวะ บ้านเราเก็บกุญ
เออห้องใต้ดินห้องใต้หลังคาห้องเก็บของใต้เตียงที่นอนที่ที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยเร็ว
อืมแต่บ้านรวยขนาดนี้เขาไม่น่าเก็บไว้ที่นอนปะ
ผีมันก็มา ไม่รู้เหมือนกันไฟฉันหมดแล้ววะเดี๋ยวสมมติแล้วสมมติเรื่องแสงอยู่
ว้า
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนี่แล้ว
วิ่งกูปิด
ปิดกูทำไมล่ะไปแล้วโอ้ยโอ้ยจะโดน
ว้า ซาบี้ซาบี้เร็วๆซาบี้วิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่
วิ่งวิ่งซาบี้
ไปแล้วหาแล้วหากุญแจยัง
วิ่งตามมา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 ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่กุญแจกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
กุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนดีเฮ้ยเฮ
เออเออ พอพ้อ
ย
ฉันพอไปชั้นหนังสืออยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหยียบอะไรอ่ะฉันได้เสียงอะไรไม่รู้ว่าเป็นไง
อะไรเจออะไร
เจอแล้วกุญแจ
เจออะไรโอเคเจอแล้วนะโอเคไปซาบี้เราต้องรีบออกจากที่นี่โดยไวที่สุด
ยังไง ขวาเปิด
ซาบี้ไปไปเราไว้เราจะเราจะไปไหนวะ
ไปเลย ไม่รู้หาที่หาบ้านเราอื่นอยู่ก่อนบ้านอะไรแม่งมีผี
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
จะจะจะกลับบ้านแล้วสามี
เอ้ย โอ้ยเอ้ยขาฉันระวังระวังด้วย
โอ้ ขาฉันล้าไปหมดแล้วสามี
เฮ้ยฮะ ใช่ ใช่ตัวก็เปียกบอมแบมโอ้ยหลบใต้ต้นไม้ก่อนตัวก็เปียกผีก็เจอคนก็ต้องหนี
เรา งั้นเรา เรา จะคิดว่าเราไป
โอ้ย
ซอยตรงข้ามบ้านเราไหม
โอ้ยจะไปยิงเหรอกลับบ้านเหรอ
ใช่มันน่าจะมี แถวนั้นอาจจะมีคนแอบอยู่เราไปขออยู่เรารู้จักไง
อ๋อแบบ อ่ะ เอา เอาไปก็ไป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  โอ้ยฝนหยุดสักทีไว้แค่มาเร็วยืนเหม่ออะไรอยู่มาเร็วโอ้ย
เฮ้ย ฉันฉันกำลังอึ้งอยู่กับแถวเนี้ยทำไม ไฟกับเรือมันเยอะจังวะ
นั่นดิ เหมือนมันโดนระบงระเบิดเลยอ่ะใช่ไหมเฮ้ยมีใครช่วยเราได้บ้างเนี่ย
ใช่
ใครอะ
อุ้ย
เฮ้ยอ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าหนุ่มน้อยที่ที่ตลาดเมื่อวันซืนนี่
เออพบผมเข้าไปได้ไหมครับ
เอา
เข้ามาเลย
เฮ้ย
ขอขอลบได้ขอลบหน่อยครับ
โอ้ยฉันก็นึกว่าโจรที่ไหนโอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนไอ้หนูเอ้ย
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โอ้เรารอดแล้วตอนนี้เรารอดแล้ว
โอ้ยฉันก็ตกใจหมดนึกว่าใครพอดีฉันเพิ่งเห็นโจรมันมาแถวนี้นะฉันเลยระวังตัวเองถือปืนอะนะ
โอ้ยแล้วบ้านตรงข้ามเขาเป็นอะไรหมดเหรอครับเนี่ย
โดนพงระบงระเบิดแล้วนะตอนแรกฉันก็เกือบโดนแต่ว่าฉันยิงพวกโจรไล่มันไปก่อนนะโอ้ยฉันน่ะเกลียดจริงๆเลยคืนล้างบาป
โอ้จริงครับ
เฮ้ยแปลว่าคุณคุณเคยเจอคืนแบบนี้มาละมามาก่อนเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วกว่าจะรอดได้แต่ละคืนเป็นอะไรที่แย่มากคืนละบาปมันจะมีทั้งหมดห้าปีประมาณสิบปีครั้งอะนะ
โอ้สิบปีครั้งโอเคครับผมก็พอเข้าใจอยู่ครับขอพักที่นี่ก่อนนะครับผม
ได้เลยได้เลยแต่ฉันไปเตรียมเครื่องดื่มมาให้แต่ที่นี่ไม่มีเนื้อสัตว์หรอกนะพอดีว่าฉันเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ฉันเป็นมังสวิรัติอะนะยุงไม่ตบมดไม่ต่อยนะเดี๋ยวฉันมา
โอโอเค
โอ้ยเราอยู่บ้านคนเดียวแกเขาเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ด้วย
แซมมี่ ทำไมลุงเขาฉันคิดเองแหละ
ทำไมเขาปกติดีนี่
ฉันฉัน ฉันฉันรู้สึกแปลกๆว่ะกลิ่นตัวลุงเขามันเหม็นคาวอ่ะ
เออเออ เหม็นข้าวอะไรเขาเป็นคนปกตินายแหละอย่ามาใส่อะไรเขาเขาสาพาเราเข้าบ้านเออฉันไปหาห้องน้ำก่อนเดี๋ยวใช่ไหม
อ๋อ โอเคโอเค
โอ้ปวดฉี่ปวดฉี่ห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยลุงลุงทำอะไรล่ะครับผม
อ๋อฉันกำลังทำน้ำแครอทให้นะพอดีฉันปลูกเอง
อ๋อขอบคุณครับอุ้ยคนดีจัดเลยทำน้ำแครอทให้เรากินด้วยเป็นห้องน้ำนี่แต่ส้วมเหมือนจะพังนะมีห้องอื่นไหมอ่ะแค่ส้วมส้วมมันพังอ่ะฉันไม่มีเลยอ่ะ
เราไปดูข้างบนก่อนไหม
ฉันฉันฉันฉี่อย่างนี้ได้ไหม เนี่ยน้ำตกเนี่ย
บ้าแซมมี่ห้องน้ำข้างบนอาจจะมีก็ได้
เออเฮ้ย อะไรอ่ะแค่ตรงนี้มีทางอะไรไม่รู้ลงมาดู
ไป
อุ้ยลงมาเร็ว
โอเคโอเค
โอ้ลุงบ้านเขามีทางลับด้วยน่าจะเป็นทางที่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแน่
มีเลือดเต็มหมดเลย
เดี๋ยวนายกดข้อต่อไปยังอ่ะ
เออกดเข้าไปเออชื่อเรื่องอ่านเลยกฎข้อที่สี่ถึงวันนี้จะเป็นวันที่ไม่มีกฎหมายแล้วทำอะไรก็ได้แต่ในโลกเรามีคนทำผิดกฎหมายเป็นเรื่องปกติโอกาสที่คุณจะเจอคนแบบนั้นในวันนี้ก็เป็นไปได้แล้วพวกคนนั้นน่ากลัวกว่าคนที่อาละวาดในตอนนี้เสียอีก
ลองลอง
เขาว่ากันนะคืออะไรอ่ะเออนี่มันห้องอะไรอ่ะ
อย่า ทำไมผม เหมือนทำแหละเนื้อสัตว์เนี่ยแต่เขาเป็นมังสวิรัติ
เฮ้ยเฮียลูกตาคน
เขาบอกเขาบอกเขาเป็นมังแปลว่านี่ไม่ใช่เนื้อสัตว์
เนื้อคน
แต่เรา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 ต้องตามน้ำไปก่อนเราห้าม
อยู่ไหนกันหรอหนุ่มๆลุงเอาน้ำแครอทมาให้
แซมมี่เราเราต้องเราต้องทำตัวเหมือนว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเราต้องเราค่อยหนีไปตอนเขาลุงเขาหลับโอเคปะ
โอเคได้ รีบเข้าไปเลยรีบเข้าไปรีบเข้าไปกันรีบเข้าไปกัน
โอเค
อ๋อผมอยู่ตรงห้องครัวครับ
ห้องครัวครับ
อ๋อตอนแรกฉันไปไม่เห็นมีเลยเอาละเอาละ
เขาไปเดินในสวนมาครับ
เฮ้ยขอคุยด้วย
เดี๋ยวฉันจะวางน้ำไว้ให้นะ
นายลองดูหน้าเขาดีๆเหมือนไม่ใช่หน้าเขาเลยอ่ะเหมือนเหมือนเขาใส่หน้ากากเห็นไหมคอ
ใช่ไหมเนี่ยนะ ไม่เห็นปะคอคอคอ
คอขาวแต่ คนละสีผิวเลย
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
มันคือหน้าคน เขาใส่หน้าคนอีกทีนึง
แปลว่า แปลว่าลุงแกไม่รอแล้วเหรอ
ใช่
อ่าสงสัยอะไรกันเหรอกินน้ำก่อนเร็ว
อ๋อเดี๋ยวผมไปกินบนห้องก็ได้ครับผมรู้สึกง่วงนอนมากเลยครับ
ได้เลยครับผมก็ โอ้ผมง่วงนอนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนอนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ้าว ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวฝันดีแล้วกันนะ
โอ้สวัสดีครับ
ครับเชีย
คราวนี้ทำไม
อย่ากินน้ำเด็ดขาดนะเว้ย
เดี๋ยวหรือว่าเราต้องนอนตรงข้างบนวะ
โอ้ตรงนี้ก็ได้เชียห้ามกินน้ำเด็ดขาดนะเว้ยน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำไม มันมีเตียงเหมือนเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างเลยวะหรือว่า
นั่นดิเอาไงอะเราต้องรอลุงเขานอนกันเหรอ
โอ้
โอ้ยกว่าลุงจะหลับเออรอก่อนแล้วกันเนาะ
เอา รอรอรอก่อน
ฉันลาไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
เขาจะหลับแล้วนะใช่ไหม
เฮ้ยแซมมี่
ใช่จริงไหมเขาน่าจะหลับแล้วอะไร
ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน
ฉันเห็นอะไรแปลกๆอะตรงเนี้ย
ใช่ไหมนายเห็นแสงมันปะ
เฮ้ยอ๋อมันคือภาพโปรเจคเตอร์อันเนี้ยภาพปลอม
โอ้ โอ้ฉันเข้าใจแล้วแซมมี่
เขาเก็บคนมาเป็นคอลเลคชันเหรอ
โอ้แซมมี่เราต้องรีบเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่ไม่งั้นเราจะกลายเป็นแบบนี้
อะไรนายเข้าใจอะไร เออจะโอ้ยเหมือนฉันไม่รู้มั้งกำแบบแปลกๆห้ามกินน้ำเด็ดขาดนะเว้ย
ใช่เรารีบไป โอเคทิ้งแม่งทิ้ง
เอออยากกินเนื้อคน
อุ้ย
เฮ้ย เร็ว ข้างล่างอยู่ไหนอะ
ละเมอแปลกกันวะ
ข้างล่างอยู่ไหนวะ
ชั้นล่างป่ะ
ชั้นล่างเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวสามีเช็คเช็คกล่อง
อะไร ปืน เก็บมา
เอ้ยพูดก่อนพูดก่อน
คนละกระบอก เก็บมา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 
เมื่อกี้นายนายไปสองกระบอกไหมอ่ะ
เออฉันเอาไปกระสองกระบอกแม่งเลยนายก็เอาไปคนละกระบอกนึง
โอเค
ถือปืนไว้ถือไว้
เราเราเราจะเราจะไม่เป็นฆาตกรนะสามีเราจะไม่ยิง
เออ
ฉันว่าเราออกไปงี้ก็พอละมั้ง
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
จะไปไหน
อ้า
เอ
สามีวิ่งมา
อ เฮ้ยเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ลงมาลงมาลงก่อน อย่าเดี๋ยวผมผมผมอย่า
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อย่าอย่าสามีวิ่ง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 ลุง
จะไม่ให้เหยื่อของฉันหนีไปหรอกนะ
ไอ้ฆาตกรฆ่าลุง
เออหนีแล้ว
หลอนี่อยู่นี่อยู่
ไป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 โรงงานไปไปเร็ว
ไปโรงงานหลบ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 ข้างในเขาเรียกอะไร
อย่าไปไหนอย่าหนี
ไปไปไปลงไปเราไปเรา
ขึ้นมาดิทางซ้ายขึ้นมาโอ้ยขึ้นมาเร็ว
มันยังมันยังตามมาอยู่เลย
ห้ามหนีไปไหน
อ๋อกระจกกระจกแตกกระจกแตก
แตกหมดแล้ว เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวรู้ต้องจ่ายค่าปรับนะครับ
อุ้ย ไม่ไม่เข้าดีกว่าออกดีกว่าหลงเกิน
เออมันใหญ่เกินแม่งหนีไม่ได้เออ
มาเร็ว
โอ้ยอย่าหนีไปไหนนะ
ไม่หนีก็ตายดิครับไอ้บ้า
มามามา ไปไปไปสามีสามีสามี
เอออะไร
ตรงตรงไปเลี้ยวขวาจำฉันจำได้ว่ามีมันมีห้างไอ้นี่อยู่เราไปแอบนั้นก็ได้
อ่า ได้ไปเลย อุ้ยห้างนี้เหรอเคฮะ
ไปถึงฮะใช่ใช่ห้างนี้แหละนี่แหละฉันว่าน่าจะมี
แต่ว่ามันจะไม่แปลกหรอที่เราเข้าห้างตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยฮะเพื่อนแต่เช้าเนี่ย
ไม่แปลกอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยเราก็ยังมีที่แอบไง
โอ้ย
และที่กว้างเราไว้หนีได้
ขอแอบขอแอบอ่านหนังสือก่อน กฎข้อที่ห้าในวันนี้จะมีที่ที่ไม่ควรไปก็คือที่ที่มีของมีค่าหรือของขายเพราะว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะหลังจากผ่านคืนนี้ไปพวกเขาก็จะไม่โดนอะไรอยู่ดีพวกคุณอย่าไปล่ะของมีค่าเข้ามาถึงที่นี่เปล่าวะเพื่อน
ได้ ที่นี่มีทั้งตู้เย็นไมโครเวฟคอมพิวเตอร์ทองมีทุกงั้นหรือว่าเราไม่ควรมาที่นี่วะ
นั่นดิ ไม่รู้แฮะแต่ มันก็มันก็คนอุ้ย
อะไร
คุณคุณไหม
สามี คนเต็มเลย
คุณคุณไหมมันนี่มันไปมาแบบนี้มาแบบนี้กันโจรนี่ไอ้พวกโจรที่มันไล่ล่าเราอะ
คนเต็มเลย อะไร ใช่ใช่ไหม
แก๊งเดียวกันเลยอุ้ยอ่านแม่งทั้งหมดเลยแล้วกันฉันไม่รู้จะจะทำอะไรต่อแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นวันที่ทุกคนจะทำอะไรก็ได้อยู่ดีหมายความว่าพวกคุณเองก็จะทำอะไรก็ได้
สามีนายคง
ฉันเบื่อที่จะหนีแล้วเพื่อน
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
เอาแม่งเลยฉันเบื่อที่จะหนีแล้วให้หนีก็ไม่ดีเนี่ยกูไม่หนีแล้ว
เข้า รอบนี้กลัวจริงรอบนี้กลัวจริง
ยิงมาเลยยิงมาเลย
สามีขึ้นที่สูงสามีขึ้นที่สูงข้างหลัง
โอเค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 ขึ้นสูงโอ้ยโอเค
โอเค
เอ้ยลงมาสิพวกเด็กเวร
ลงไปก็ตายดิครับ
พวกคุณพวกคุณพวกคุณมาทำอะไรข้างในนี้
โอ้ยไม่ลงมาฉันจะฆ่าเองแล้วนะ
เอ้ยเอ้ย
เอา ตายไปก่อนเลยละกันไอ้แก
เอ้ยข้างหน้ามีอีก เดี๋ยวระวังระวังด้วยระวังด้วยสวย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ใส่ไม่เต็มเลย
เอาเลยเพื่อน ล้างบางพวกมันให้หมดล้างบางพวกมันให้หมด
ล้างบางล้างบาง ข้างหลังใส่มีข้างหลัง
ตาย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 
ตายตายตายหมดตายหมด
ฉันบอกฉันบอกนายยิงไปนายยิงไปเลย
อ๋อ
โอ้ยไปเลย
ใส่มีหรอกมันเยอะมากเยอะมาก
โอ้ย
ไปนะบี้ไอ้ลุงมาไงวะ
ฉันจะตายฉันจะตายเอ้ยด้วยช่วยด้วย
จะไปช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
โอเคตายตายตายนั่นมาด้วยเหรอลุงนั่นมาด้วยเหรอ
ใช่ลุงนั่นมา
เฮ้ยมันมาต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันให้หมดต้องฆ่ามันหมดด้วยด้วยมันอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันยิงมันยิงอยู่
มันแค้นมันแค้น
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ลุงปลอมแกมึงอ่ะฆ่าลุงชื่ออะไรวะฉันลืมชื่อลุง
เพราะว่าเพราะว่าลุงปองก็คือแก๊งแก๊งแก๊งกินคนแก๊งพวกนี้แหละเชื่อไหมฉันดิแต่ตอนนี้หมดยังไปฝั่งนี้หมดเลยสองตัวไปเร็วเจอหน่อย ลงมาสิพวกเด็กเวรไม่ลงเอาไว้ แล้วข้ามไปเร็วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอตัวนึง เอ้ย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 ไอ้สวยแค่หมดแล้วป่ะเหลือแค่ลุงกันนะป่ะเหลือแค่ลุงเดียวนั่นน่ะนั่นน่ะไปดูทางซ้ายเห็นไหมเห็นไหมระวังระวัง
เฮ้ยใช่
ตามมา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 ถ้าข้ามหมดเราก็จบแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนเป็นโคตรแรงเลย
ระวัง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 ด้วยระวังด้วยระวังด้วยเอาไปแค่โอ้ย
ฉันยิงฉันยิงจากข้างบนฉันยิงจากข้างบน
มองมอง
นี่ไงลุงนี่
ระวังระวังระวังมันเจ็บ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 
นี่นี่คือปืนจากบ้านแก
เฮ้ยเฮ้ย เอาเลย
เอาลุงเอาลุงลุงลุงเขาชื่อเอาลุงชื่อเขาชื่ออะไรนะ
ไล่มันไล่มันจะไปกลัวจะไปกลัว โอ้ยจำจำจำชื่อลุงไม่ได้แล้วลุงเฉลิมไอ้วันเฉลิมลุงเฉลิม
เอาลุงเอาลุงวันเฉลิมขึ้นมาแล้วไอ้ฆาตกร
ลุงเฉลิมตายไปแล้วเพื่อนไม่เห็นหน้ามันเหรอเฮ้ย กระสุนหมด เฉลิมกระสุนสี่นัดสุดท้ายแล้วต้องข้ามไปภายในรอบนี้แหละพร้อมนะหนึ่งสองสาม
พร้อมอยู่ สองสาม
เออ
ยา
สวย ห้างนี้เป็นของเราเลยเพื่อน
ใช่
กดข้อต่อไปก่อนกดข้อท้าย
อ่ะ
กฎข้อที่เจ็ดถ้าหากได้เห็นแสงรุ่งเช้าแล้วนั่นก็แปลว่าค่ำคืนแห่งความน่ากลัวนี้ได้จบลงแล้วผมว่าข้างหน้าสมุดเล่มนี้ช่วยคุณได้อีกอ๋อแสดงว่าสิบสองชั่วโมงอ๋อมันมันจบหกโมงเช้าหรอมันไม่ได้จบตอนเที่ยงวันหรอแสดงว่ามันเริ่มตั้งแต่กี่โมงเริ่มแต่กลางคืนเลยครับ
ถือว่า เพราะว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่ก่อนที่เรากินกันอยู่วะ
น่าจะประมาณเออลองคิดที่หกโมงเช้าเที่ยงคืนเที่ยงคืนลบหกอีกเท่าไหร่โอ้โห
เออ
ห้าทุ่มสี่สามสองจะมาทุ่มหนึ่งอ่ะเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะ
เรางั้นฉันเขา งั้นฉัน งั้นฉันขอฉันขอทองสักเส้นก่อนได้ไหมอย่างน้อย
อุ้ย ไม่ได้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 ออกฝั่งนู้นมันมันจบแล้วถ้านายจับตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นโจรแล้วไปไปไปแสงแห่งรุ่งตะวันแสงแห่งรุ่งเช้า
ลุง นี่มันแสงสว่าง
โอ้ยฉันชอบแสงตอนเช้ามากเลยว่ะเพื่อนแล้วฉันก็เหนื่อยแล้วด้วยอ่ะ
เอออยากกลับบ้านแล้ว
อุ้ยเสียงเสียงรถตำรวจเต็มเลยแสดงว่ารถตำรวจสามารถเดินเอ่อทำงานได้เลยใช่ไหมเพื่อนชิบหายแล้วทิ้งปืนก่อนเร็ว
ทำ อะไรโอเค
ทิ้งปืนก่อนทิ้งปืนก่อน ทิ้งปืนก่อน
ผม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 ไม่มีรถคุมคุมตายครับ
ทิ้งสมุดด้วยไปทิ้งไปเลยอู้เสียงรถตำรวจเต็มเลยไปไปไปคุณตำรวจเอ้ย
ไปไป
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเด็กมาทำอะไรตอนนี้ไงต้องแอบเข้าบ้านเราให้ได้เร็วๆวิ่งไป
โอเคโอเคโอเคไปไป